E F M on T V.
พี่ฉอดนำทีมแถลงข่าว Green Concert หมายเลข สิบเจ็ด Love Scenes Love Song ตู่โต้เอ๋จัดบอดี้การ์ดเฝ้าน้องเพลงที่มหาลัย บุ๋มผวากลัวโดนทำร้าย เหตุขัดขากลุ่มค้ามนุษย์ เอมี่โว ฮาร์วาร์ดชอบอกสะบึม ขอแต่งที่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเราสองคนครับผมอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์ครับ
และดาดาวรินดาดำรงผลนะคะ ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วค่ะกับ EFM on ที วี นะคะ
ใช่แล้วครับหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้มีแต่เรื่องแซ่บๆมาฝากกันนะจ๊ะใครติดตามข่าวบันเทิงเนี่ยขอร้องจริงๆว่าอย่าพลาดอย่าเปลี่ยนช่องเด็ดขาดนะ
ใช่ ค่ะติดตามกันได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวบันเทิงนะคะ คุณผู้ชมฝากไว้อย่างหนึ่งเลย
ครับ
Tesco Lotus Express นะคะ เอาใจสาวกฮีโร่ค่ะ ด้วยของสะสมสุดจี๊ดเลยมีดีไซน์ แปด ฮีโร่ดังนะคะ นี่คือ Superman Supergirl Batman แบทแมนแล้วก็ต้องมีโรบินด้วย
ครับ ถูกต้อง
Wonder Woman มี The Flash นะคะ Green Lantern แล้วก็มี Catwoman แลกรับง่ายๆเลยค่ะ เพียงซื้อสินค้าที่ Tesco Lotus Express นะคะ ครบ ห้าสิบ บาท รับสแตมป์ฮีโร่ทันที หนึ่ง ดวงนะคะ
และเมื่อสะสมแสตมป์ครบตามโปรโมชั่นนะครับบวกเงินอีกเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นก็แลกรับของพรีเมียมลายฮีโร่สุดน่ารักกันไปเลยครับมีหลายแบบหลายลายให้สะสมนะฮะมีทั้งร่มกระเป๋าอเนกประสงค์ครับกระเป๋าเป้ชุดกระเป๋าชุดเก้าอี้ปิกนิกแล้วก็มีแผ่นเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ด้วย
ค่ะ เริ่มสะสมสแตมป์ได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ที่ Tesco Lotus Express ทุกสาขาเลยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ยังร่วมสนุกลุ้นรับของพรีเมียมจากเหล่าฮีโร่แบบยกเซตฟรีเลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage ของ Tesco Lotus นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถติดตามข่าวสารโปรโมชั่นแบบอัปเดตก่อนใครได้เลยนะคะ เพียงเข้าไปดูได้ค่ะ เพียงแค่ at Tesco Lotus Official Account บน ไลน์ Application
ใช่แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปสะสมสแตมป์กันสำหรับใครที่เป็นแบบสาวกฮีโร่แบบนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
มาอัปเดตข่าวนี่นี่จำได้ไหมเรื่องราวของคุณโยโกะทาคาโนะ
เริ่มต้นข่าวบันเทิง จำได้ที่มีข่าวลือว่าเขาเสียชีวิต
อ่ะถูกต้องที่มีอาการไตวายเฉียบพลัน แล้วก็มีการอย่างที่พี่ด้าบอกมีข่าวลือว่าเสียชีวิตแล้วก็มีคุณแม่เนี่ยออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
อืม ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ค่ะ
นะครับตอนนี้ครับเราไปเจอตัวอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยยุค เก้าสิบ อย่างคุณต่ายสายธารนิยมการ ซึ่งก็เป็นเพื่อนของดาราสาวสวยอย่างคุณโยโกะ
ใช่
งานนี้เนี่ยก็ต้องถามไถ่ถึงอาการป่วยหลังจากไตวายเฉียบพลันว่าอาการดีขึ้นแล้วหรือยัง แล้วก็มีโอกาสได้เจอตัวคุณโยโกะบ้างหรือไม่นะครับรวมถึงถามเรื่องของสุขภาพของตัวคุณต่ายเองด้วย
ค่ะ
ที่มีข่าวออกมาว่าเธอเนี่ยก็เพิ่งไปตรวจเจอซีสต์ในมดลูกด้านขวาเช่นกัน
อืม
อาการจะเป็นอย่างไรและเจ้าตัวเนี่ยกังวลมากน้อยแค่ไหนกับอาการนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามคุณต่ายกันจ้ะ
มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะคะ ก็เป็นข่าวของเพื่อนรู้ใจคนสนิทอย่างหนุ่มภูผาแห่งโบนาซ่า
ครับ
นั่นก็สนิทกันมากมากๆเลยกับมิ้นท์ชาลิดานั่นเองค่ะ ล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดของมิ้นท์มาไม่นานเลยนะคะ แล้วก็ภูผาเนี่ยหอบเกะอ่ะหอบเค้กก้อนโตมาเซอร์ไพรส์
จ้า
birthday กัน
ครับ
ไม่รู้ว่าแอบให้ของขวัญพิเศษ special อะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะคะแต่ว่ามีคนเห็นว่า
อืม
เอ๊ะทำไมเซอร์ไพรส์ช้าไปตั้งหลายวันเลยอะ
อ่านั่นนั่นนั่นไง
งานนี้มิ้นท์จะน้อยอกน้อยใจหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องตามติดประเด็นนี้ด้วยนะคะ
ครับ
รวมถึงอีกหนึ่งหนุ่มที่ถูกโชว์นิ้วชูนิ้วโป้ง โกรธแล้วก็งอนแน่ๆเลยค่ะ นั่นคือนักแสดงที่เล่นเรื่องเดียวกัน
ครับ
นั่นคือบอมธนินนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง
ลืมวันเกิดสาวมิ้นได้ยังไง ไม่รู้ว่ามิ้นเองเนี่ยถูกลืมแบบนี้นะคะ เขาจะรู้สึกยังไง
อ่า
ในฐานะแบบ เอ๊ะ เล่นคู่กันมา
อืมอ่ะเดี๋ยวต้องไปถามมิ้นกันนะครับ
อะไรอย่างนี้
รวมถึงอีกหนึ่งสาวซุปตาแฟชั่นนิสต้าอย่างคุณชมพู่อารยาครับ ที่ทุกคนเนี่ยก็ลุ้นกันจนตัวโก่งแทบนั่งเก้าอี้ไม่ติดเลยนะครับ ที่มีข่าวออกมาว่าจะควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจ อย่างคุณน็อตวิสรุตเข้าประตูวิวาห์หลายคนก็อยากรู้ว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะฮะ ที่ผ่านมาก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างหลายต่อหลายครั้งว่าทั้งคู่เนี่ยได้ฤกษ์แต่งงานกันแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดมีข่าวเมามาอีกว่าฤกษ์ที่ว่าเนี่ยเป็นต้นปีหน้านะจ๊ะเอองานนี้เนี่ยเจอเต้าเออเจ้าจัวครับ
อือหือ
เจ้าตัวคุณชมพู่ก็ต้องถามหน่อยนึงว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า รวมถึงกรณีใน Instagram ของพี่ชมพู่ครับที่โดนนักเลงคีย์บอร์ดเม้นข้อความหยาบคายด่ากราดอย่างเรี่ยราดเลยนะฮะใต้คลิปที่ชมพู่เนี่ยถ่ายสาวใบเตยเต้นโชว์ในงานวันเกิดของพลอยชวพร
ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าตัวเนี่ยก็รับว่าเกรงอกเกรงใจสาวใบเตยมากที่มาโดนด่าใน Instagram ของเจ้าตัวอีกด้วยนะครับเดี๋ยวคุณชมพู่จะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข่าวของพี่ตู่นันทิดาบ้างนะคะ ต้องบอกว่าขอ Happy Happy Birthday ย้อนหลังและการสำหรับมาดามตู่ของเรานะคะ
ครับ
เพราะว่าล่าสุดค่ะ เขาก็พี่ตู่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไร้ของขวัญพิเศษให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่างานนี้ค่ะ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพี่ตู่นี่คือน้องเพลงนะคะ ก็ทำเซอร์ไพรส์โดยการซื้อบัตรพาพี่ตู่ไปชมละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดินนะคะพี่ตู่เองจะรู้สึกยังัไงบ้าง
อุ๊ยตายน่าร ก
เดี๋ยวเราไปถามกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ถามถึงเรื่องของน้องเพลงกันบ้าง เพราะว่าหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าน้องเพลงเข้าสู่วงการบันเทิง ทำงานในวงการมากขึ้น
ครับ
และงี้เรื่องของการเรียนจะกระทบไหมมีผลกับการเรียนหรือเปล่า
อืม ครับ
พี่ตู่จะตอบประเด็นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงประเด็นที่มีข่าวว่าคุณพ่ออย่างคุณเอ๋ชมสวัสดิ์เนี่ย
จ้ะ
ส่งบอดี้การ์ดตามติดชีวิตลูกสาวตลอดเวลาคุมทุกฝีก้าว
อูตาย อูตาย
อันนี้จริงหรือเปล่า พี่ตู่ออกมาชี้แจงด้วยนะคะ
ปิดท้ายนะฮะด้วยข่าวของคอนเสิร์ตใหญ่ปีนี้ที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Green Concert หมายเลข สิบเจ็ด Love Scene Love Song นั่นเองครับ ที่จะรวบรวมสุดยอดเพลงเพราะกับซีนประทับใจตลอดเส้นทาง เก้า ปีของ Club Friday ในรูปแบบของ Dramatic Concert ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่ Royal Paragon Hall นะครับ
ค่ะ
นอกจากจะมาเต็มอิ่มกับเพลงที่ประทับใจแล้วเนี่ยยังร่วมทำบุญกันด้วย เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมอบให้โครงการช่วยหนูด้วยมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก
อืม
ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราให้พี่ฉอดแล้วก็ศิลปินมาอัปเดตกันครับ
ค่ะ
สำหรับ Green Concert หมายเลข สิบเจ็ด Love Scene Love Song นะคะ เราก็ให้คำจำกัดความว่าเป็น Dramatic Concert ซึ่งน่าจะไม่เคยมีใครใช้มาก่อน สิ่งสำคัญที่สุด main หลักคือเพลง แล้วเราก็จะเห็นว่ามีนักร้องคุณภาพตัวพ่อตัวแม่เต็มไปหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันคราวนี้ที่แตกต่างไปก็คือจะมีนักแสดงที่เข้ามาร่วมด้วย ซึ่งนักแสดงเหล่านี้ก็คงจะมาถ่ายทอดใน เอ่อ ในสิ่งที่เขาถนัด นั้นเอามารวมกันปุ๊บมันก็จะเป็น Dramatic Concert ที่อยากให้ทุกคนได้ลองดูค่ะ
อีกอันนึงคิดว่าคำว่า Love Scene Love Song เนี่ยมันไม่ใช่ Love Scene Love Song เฉพาะคนที่ขึ้นเวทีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ที่เรารับสายกันอยู่ใน Green Wave เนี่ยเราจะให้คุณผู้ฟังมีส่วนทุกคนมีซีนแห่งความรักที่อยู่ในความทรงจำทุกคนมีเพลงความรักประกอบชีวิตตัวเอง ซึ่งทุกๆส่วนมันจะมาจากความจริงของความรักในชีวิตของแต่ละคน รวมไปถึงเพลงรักที่หลายคนอาจจะเคยเจอเพลงรักอันนี้คือเพลงตอนที่ฉันแอบรักพอดีตอนฉันอกหักฉันได้เพลงนี้มาเลย เราจะไปรวมเอาความรู้สึกเหล่านั้นอยู่บนเวทีด้วยกัน
ค่ะก็จะมีการนำเงินรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธิเอ่อพิทักษ์สิทธิเด็กกันนะคะ ซึ่งเป็นโครงการช่วยหนูด้วย ก็มีเด็กๆถูกทำร้ายเยอะ เราก็อยากจะเป็นประโยชน์ในส่วนนี้กัน
เชื่อได้ว่าคราวนี้จะเป็นคอนเสิร์ตนอกเหนือจากความยิ่งใหญ่ที่เรารวมกัน สามสิบสี่ ชีวิตแล้วเนี่ยมากเหลือเกินนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปชมคอนเสิร์ตนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้แน่นอนนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเดือน
กันยายน กันยายน
ที่ที่
พารากอนฮอลล์
สยามพารากอนฮอลล์นะคะ เราพบกันนะคะสองรอบเท่านั้นสองรอบเท่านั้นนะคะยืนยันนะคะสองรอบเท่านั้นนะคะ
สองรอบค่ะสองรอบค่ะได้ค่ะเพิ่มไม่ไหวแล้วพี่ค่ะ
ค่ะ ไปดูสีแผ่นดินค่ะ
อืม
แล้วก็น้องเพลงเขาอยากให้คุณแม่ดูเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่ตู่เองปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญสำหรับตัวเองไหมคะซื้ออะไรให้เป็นของ
อืม ไม่อะค่ะ เพราะว่าพี่เองเป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของขวัญของตัวเองแล้วที่เวลาเราทำงานแล้วเนี่ยมีคนชอบแล้วก็มีคนมีความสุขนะคะแฟนเพลงเรามีความสุขเท่านี้คือเท่านี้เหมือนเป็นของขวัญสำหรับพี่แล้วอะ
อย่างเวลาน้องไปไหนเงี้ยค่ะต้องมีต้องไปเองหรือว่ามีบริกงบริการ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลย
น้องเพลงน้องเพลงไปเองคนเดียวไม่มีผู้จัดการบริการพี่เนี่ยแหละ <laughs> ตัวเราเนี่ยแหละซึ่งแบบว่าไปไหนกับลูกตลอดแล้วก็นั่งรถไปด้วย ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าลูกก็บอกอยู่บ้านเพราะคุณแม่เหนื่อยแล้ว ลูกลูกดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติค่ะน้องเพลงไปเองค่ะ
อืม อืม
น่าจะมีไหม
พูดอย่างนี้
ไม่รู้รอพี่น็อตพูดดีกว่า
มีการสู่ขอกันหรือยังคะสู่ขอ
ยังยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นแบบทางการอะไรอย่างเงี้ย
ขอแต่งงานด้วยกันเองสองคนหรือยัง
ยังไม่มีคืออย่างที่เคยบอกก็คือว่ารอ คือเขาเป็นคนจีนไงก็คือรอรอป้ารอป้าครบปีหนึ่งแค่นั้นเองค่ะแล้วก็หลังจากนี้คงคงมีอะไรชัดเจน
อ่ะพี่ชมถามเรื่องไอจีที่ลงรูปคู่ใบเตยบ้างก็มีแฟนๆแอนตี้มาแบบเม้นอะไรแรงๆเราลบไหมคะหรือว่ายังไง
ชมต้องลบไหมอ่ะ
เราโอเคกับคอมเมนต์ที่ได้รับในไอจีเราไหมอะไร
ชมก็คิดอยู่นะว่าชมจะเอายังไงเมื่อเช้าตื่นมาอ่านแล้วก็แบบเอาไงดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นที่ที่เราจะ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 โพสอะไรอะไรก็ได้ แต่ว่าจริงๆคนไปช่วยน้องก็มี คือชมจะไม่สบายใจถ้าสมมติว่ามีชมลงรูปใครไปแล้วเปิดกับว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเขาไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากถ้ามันมีสักสองสามคอมเมนต์น่ะชมจะเกรงใจก็จะจะลบแต่ว่า ไม่รู้สิอันนี้มันแบบ
ก็ยังอยู่ใช่ไหมครับสำหรับไอ้คลิปวิดีโอ
ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่ก็ชมก็ว่ามันก็น่ารักน่ารักอ่ะสนุกสนุกมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่อยากให้ซีเรียสกันนะ
ก็ให้ของขวัญค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีเวลาก็เลยเพิ่งได้เค้กไปเมื่อสองวันก่อนเอง
ให้ของขวัญเป็นอะไรเอ่ย
ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ได้อะไรมาก ก็ถูกใจค่ะเป็นเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอมอ่ะเขากะจะเขาบอกว่าเขาอ่ะจะเซอร์ไพรส์เป็นคนสุดท้าย แต่ไปมาหลับลืม
ที่ได้ของขวัญรู้สึกไงบ้างฮะ
ตกใจเพราะว่าเรากำลังเลือกของที่เขากำลังจะให้อยู่พอดี เรากำลังเลือกอยู่แล้วก็แบบเออสีนี้จะสวยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเดินเข้ามาไม่สวยหรอก <laughs> ฉันว่ามันสวยดีหันไปแล้วตกใจว่าเอาพี่บอมอะไรเงี้ย
ตอนนี้เห็นโปรโมทโบนันซ่าซูเลยตอนนี้ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์หลักแล้ว
ก็ก็เหมือนเดิมยังไม่หมดปีเลย
ตอนนี้ค่าตัวศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่ได้สิเราก็ต้องเก็บเงินทำบ้านนะ
แต่มันมีข่าวมาว่าแบบมีลดราคาให้เป็นพิเศษสำหรับ
ไม่มีพรีเซนเตอร์เนี่ยพี่เหมียวเขาเป็นคนคุยอยู่แล้ว เราไม่ได้คุยเองก็ต้องคุยผ่านโบรกเกอร์อีกทีนึงใช่ไหม
ก็ตามตามเดิมเนาะ
ตามเดิมค่ะเหมือนเดิมไม่มีอะไร
ไม่ใช่งานช่วยอย่างนี้นะ
ไม่ไม่ช่วยไม่ช่วย
ก็คิดว่าช่วงนี้เนี่ยโยโกะคงดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งทัก Instargam กันไปค่ะ แล้วก็เอ่อก็จะเห็นแบบโยโกะยังลงแบบว่าไปทานข้าวไปไปวัดไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างจังหวัด ก็คิดว่าเพื่อนอาการดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่ไม่มีทรุดไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ถ้าเรื่องราวรายละเอียดยังไงนั้นเดี๋ยวให้โยโกะมาอัปเดตเองละกันเนาะแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็เพิ่งตรวจเจอซีสต์แต่ว่าด้านขวาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมาก ไม่เป็นไรมาก ต้องต้องตรวจอีกทีวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงเนี้ยค่ะ แล้วไปเช็คดูอีกทีว่าจะต้องผ่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องปกติไปอย่าไปซีเรียสมากซีเรียสเดี๋ยวมันโตขึ้น <laughs> ยังไม่เป็นเนื้อร้ายค่ะ แต่ว่าก็ก็เจอว่ามีซีสต์นะ แต่ว่ายังเป็นซีสต์ที่สวยงาม คุณหมอบอกงี้เป็นซีสต์ที่สวยงามแล้วก็โอโอเคโอเค ก็ต้องกลับมาแล้วก็มามาเอ่อปรับปรับร่างกายนะคะ คุณหมอให้ยามาทานแล้วก็ปรับร่างกายแล้วก็ต้องคงต้องเข้าไปเช็คแบบทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือเราอายุขนาดนี้แล้วเราก็หวังว่าในอนาคตเราก็อยากมีน้องเนาะก็อยากมีน้องอยากมีอะไรเงี้ยก็ดูแลสุขภาพกันไป
อ่ะก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโรคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ยิ่งสมัยนี้เนี่ยเชื้อโรคน่ากลัวมากโธ
ค่ะ ใช่ อย่างแรกเลยต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดอืม
จริงถูกต้องนะครับรวมถึงเรื่องราวของมินก็ Happy Birthday มินย้อนหลังด้วยนะครับอืม
ใช่ ก็ สรุปแล้วก็มีแบบของคงของขวัญให้เล็กๆแต่หน้านิ่งเลยนะ
มีแต่บอมเขาก็มาเซอร์ไพรส์นะ Happy Birthday มิน
<laughs>
Happy Birthday นะ
เออเขาเป็นคนหน้านิ่งเขาเป็นคนหน้านิ่งค่ะ
อะไรเงี้ย หน้านิ่งๆหน้านิ่งๆเออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึงดีกว่าช่วงหน้าใครที่เป็นแฟนคลับของนักสืบพันทิป
ยอมรับเรายกมือเลยว่าเราเป็นแฟนคลับ
พูดเลย เอะอะต้องทำไมแป๊บนึงแก
เข้าพันทิปก่อน
ขอขอรอพันทิปก่อน
อยากได้สูตรอาหารก็เข้าพันทิป
เออมีจริงๆ
มีทุกอย่าง
อยากได้สูตรอะไรขอให้เข้าไปที่พันทิป
ค่ะ
มีแน่นอนนะครับแล้วก็นักสืบพันทิปก็ล่าสุดก็ได้มีการช่วยเหลือเขาเรียกว่าบุคคลเนี่ยออกมาจากเรื่องลายๆได้มากมายหลายคนเลยทีเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับติดตามเรื่องนี้กันด้วยนะคะ กับ EFM ONTV ค่ะ
ครับ
รู้หรือไม่ Did you know ภาพยนตร์เรื่องแรกของเกาหลีคือเรื่องอะไร หนึ่ง. ซีรีส์ สอง. เฟรนด์
E F M on T V.